สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
ชาว AP
พนักงานทุกคนแล้วก็น้องๆที่อยู่ตามโครงการทุกๆคนนะครับ
ครับ ก็วันนี้เฮียก็จะมาคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของทางเฮียโนเองเนี่ยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเรา นะคือแต่ละคนเนี่ยมองว่าการจะให้ได้เป้าเนี่ยทุกคนต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะฮะสิ่งที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงคือว่าทั้ง Marketing ซี เอส แล้วก็ บี ยู ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงานของตัวเอง สิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมเลยตอนนี้ เรามียอดขายที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท ติดต่อกันมาเจ็ดปีแล้วซึ่งเราไม่เคยทำได้เลย แต่เราทำได้ เพราะจากในอดีตเราเนี่ยเฉลี่ยยอดขายเราเนี่ยก็ประมาณต่ำกว่าร้อยล้านนะครับ ผมอยากให้พวกเรา keep โมเมนตัมที่ดีตัวนี้ต่อไป ผมเข้าใจว่าต้องทุกคนต้องทำงานหนัก ทุกคนต้องพยายามกับมัน แต่ มันเห็นเป็นรูปธรรมพี่พัฒน์ว่าไงพี่พัฒน์
ก็ผมก็เห็นด้วยกับทางเฮียวิษณุนะครับ ผมเชื่อว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กทุกๆคนหันหน้าคุยกันบนเนื้อหาเรื่องงาน จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงได้นะครับ
ครับ ก็ อยากจะฝากให้พวกเราเนี่ย รักษาโมเมนตัมตัวนี้ รักษาความตั้งใจตัวนี้นะครับ และวันนี้ เราก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากการเงินบัญชีและนิติกรรมสัญญาค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทั้ง back ทั้ง front ตอนนี้มันเริ่มจะช่วงงานเยอะและเออปิดไตรมาสอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ สู้ๆกันแล้วก็กำลังใจนะคะ ไม่ได้หาได้จากที่ไหนเลย หาได้จากเพื่อนๆรอบกายเนี่ยแหละค่ะ ก็สู้ๆนะคะ
พวกเราจะก้าวไปด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะในนามฝ่าย ไอ ที นะคะ วันนี้ก็มาให้กำลังใจกับหน้างานนะคะ มาครบทีมเลยก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Support นะคะ ฝั่ง แซป หรือว่า Network นะคะ แล้วก็ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ ก็เรารู้ว่าทางหน้างานเหนื่อยนะคะ ทางเราอยู่ด้านหลังบ้านเราก็จะพยายาม support ช่วยเหลือเต็มที่นะคะ ให้ทางหน้างานได้ทำยอดได้เยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้กำลังใจทุกท่านนะคะ น้องๆ มีอะไรพูดกับหน้างานไหมคะ
ขอให้ทุกคนสู้นะครับ อุปสรรคจะทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราก้าวผ่านมันไปด้วยกันครับ
ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆตั้งใจแล้วก็สู้ๆครับกำลังใจจากทาง back office มีล้นครับ
ครับ รู้ว่าเหนื่อยนะครับ แต่ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ เราจะเหนื่อยไปด้วยกันครับผม
ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
สวัสดีครับก็
สวัสดีค่ะ
สำหรับหน้างานครับของของพวกเราส่วนฝ่าย supply chain เนี่ย จริงๆเราก็คุ้นเคยกันดีนะฮะว่าเราให้ข้อมูลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดคือในฐานะ supply chain น่ะก็ เหมือนเป็นหลังบ้าน นะครับก็พยายาม support ข้อมูลที่หน้างานต้องการ คือเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ หน้างานทุกคนนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่หน้างาน แล้วก็ทุกคนใน AP เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็พร้อมที่จะ สนับสนุน support ซึ่งกันและกันเพื่อเป้าหมายอัน ดีที่สุด ของเราครับผม
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นน้องในครอบครัวเหมือนกันนะคะก็ยังไงฝากให้พี่ๆหน้างานทุกคนสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้มีอะไรผิดพลาดยังไงก็คุยกันช่วยกันสู้ๆค่ะ
เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ
ค่ะ